ลองให้พ่อใหญ่รัดฟังก่อนกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในกอง
มาเวียวร้องเพลงเด้อไผฟังได้ก็ฟังเด้อ
เอาลองเพลงลองเพลง
เออ
อุ้ยมีไม้ลองเพลงกาบกาบกาบอุ้ยลูกกูเก่งเว้ยแม่ตบมือให้เกี่ยวอาบน้ำในคลองหยอดน้ำเนี่ยกาบกาบกาบ
ย้อนน้ำเนี่ยติล่ะเออเออย้อนน้ำเออ
เป็ดอาบ
ร้องเพลงย้อนน้ำเออ
เอาไม้ใส่เอาไม้ใส่กาบนี่ดิเอาไม้ใส่กาบกาบเอาลูกหลาใส่
เออ ย้อนย้อนน้ำรองน้ำ เออ
เออ
เออเออ
ไปอาบน้ำในคลองเออกาบเอาเออลองลอง
นี่จะเป็นลูกนักเต้นนาห้านคักเว้ย
อุ้ยเก่งเงี้ยเว้ยกาบกาบกาบ
หมอลำสิ่งอยู่ไหนเมนไปเบิดนี่ล่ะลูกนักเต้น
ว้าย เออกาบกาบคนไหนเทนั่งหลอก
เออ เออ
กาบกาบกาบ
เอาร้องร้อง
กาบกาบกาบ
เต้นน้ำ
ไปอาบน้ำในจองเอาล่องบันนี้บันนี้เจ้าของร้องไอ้ที่จะหมูร้องอ่ะเจ้าของร้องมึงบันนี้
อ่าลูกหลานเอาไม้ใส่ปากเอาไม้ใส่ปากลองลอง
อาบาบา
เอ๊ะ
อาบาบา
เต้นน้ำเนี่ยที่ล่ะ
อย่างละบาบา
เต้นแน่พ่อใหญ่หลานมาเต้นน้ำ
อาบาบา อาบาบา
เออเอาร้อง
ย้อนน้ำแน่พ่อใหญ่หลานมาย้อนน้ำแน่
ร้อง เออ
เออเอ้ยเป็ดอาบน้ำในกอง
เออ บายบายส่งจูบ
บาบาย
เออพี่บายบายใส่กล้องนี่
นี่บายบายใส่กล้อง
บายบาย บายบายเออเออ
ส่งจูบด้วย
เออบายบาย
นี่บายบายใส่กล้องบายบายส่งจูบด้วยส่งจูบด้วย
เออจูบ
ว้า
ว้า
ว้า ยังเก่าดังด้วยบัดนี้ ผมสีร้องเพลงกันเด้อ อามาแม่สีร้องเพลง
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหนุ่มสีเกตบนเรา